ตัวละครเนาะให้แบบเนี่ยน่าเอ็นดูแบบเนี้ย แบบพอ
รู้เลยใครเปิด
จะเริ่มกลัวทุกที
ได้ทำกี่โมง
ขาแดงขาแดง
แล้วฝุ่นเยอะจริงเป็นรอยเท้า
เป็นการ
เออเออเออ
มันจะเสร็จไหมเนี่ยวันเนี้ย
ชีวิตนะ
โอ้โหมากเลย
นะ
ผ้าจะสะอาดไหม
อุ้ยเอาสตันเลย
เออ
เขาบอกว่า
ฝากเก็บ
เหมือนกัน
ไม่ได้ฝากน้อง
มองแต่ไม่มองไม่มอง
ยืด
เลยนะมอง
สายตาเปลี่ยนไป
เปลี่ยนตาได้ไหม ด่ายังรู้เลย
จะว่าด่า
โอ้โหอาการแบบ
แซวแซว
เออเพลงจบจริง ยังไม่จบอีกเหรอ
ตาม
ทำแล้วยังจะไปโดน
ไม่แน่